สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำราญ
แล้วอยากให้กำลังใจเด็กๆว่า
ชมสวนงาม
ธรรมะไม่ใช่เรื่องที่จะแยกเราออกจากสังคมที่เราเป็นอยู่นะคะ เปล่าเลยลูก แต่ธรรมะจะทำให้เราอยู่ในสังคมที่เรากำลังเป็นอยู่ อย่างคนที่มีตัวเองเป็นเพื่อนนะลูก การที่เรามีเพื่อน ร่วมเดินทางในวัยเดียวกัน ที่เริ่มสนทนากันถึงเรื่องปรัชญาของชีวิต มันจะมีคุณูปการมากในกลุ่มของเพื่อนด้วยกัน แม่เนี่ย ได้มีโอกาสทำงาน World Youth Peace Summit แม่ได้คุยกับวัยรุ่นเยอะ วันก่อนคุยกับปราบดา ปราบดาถามว่าทำไมถึงเลือกให้ผมเป็น Youth Ambassador ครับ เราถามปราบดา ปราบดาสนใจเรื่องการใช้ชีวิตไหม สนใจเรื่องสันติภาพไหม สนใจเรื่องอิสรภาพไหม แล้วปราบดาเขาพูดอยู่ประโยคนึงเขาบอกว่า เขาเป็นคนที่ ทำงาน เขียน เขาบอกว่า คนเขียนเนี่ยจะตาย เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่งานเขียนของเขาเนี่ยจะเป็นอมตะ นึกออกไหมคะ เวลาที่เราทำงานสักอย่างหนึ่ง แล้วเราให้งานของเราเนี่ย มันเป็นงานที่มันเปลี่ยนพฤติกรรมของคนได้ งานของเราเนี่ยมันจะเป็นงานที่เกื้อกูลต่อโลก ไม่ใช่งานที่เขียนแล้วทำให้หนังสือของเราขายดีนะคะ เราคุยกับเขา คนที่เขียนหนังสือดีๆเนี่ยแค่ทำหนังสือให้ขายดีกับสิ่งที่ตัวเองเขียนมาแล้วสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนได้นี่อมตะต่างกันนะคะ หนังสือบางเล่มขายไม่ดีหรอกค่ะ แต่หนังสือที่ขายไม่ดีนั้นอาจจะทำให้คนหนึ่งคน เปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาเองจากที่เคย สับสนและวุ่นวายเป็นชัดเจนขึ้นอย่างนี้ก็ได้ อย่างหนังสือบางคนนะคะที่แม่สังเกตดูว่า หนังสืออะไรที่ขายดีตอนนี้เด็กๆจะไม่ชอบอ่านอะไรที่มันยากและลึกซึ้งแต่จะชอบอ่านอะไรที่มันง่ายๆและมันตรงใจมันโดนใจปราบดาหยุ่นเป็นคนหนึ่งที่เขียนอะไรโดนใจนะคะแต่ปราบดาเขาก็ซ่อนเขาบอกตัวเขาเองเขาตั้งใจนะ แล้วเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาตั้งใจเนี่ยจะเป็นอมตะ ทีนี้เด็กวัยรุ่นเนี่ยระยะหลังเนี่ยสังเกตดูจากเดินทางรอบโลกเลยเนี่ยนะคะถ้าเด็กวัยขนาดสัก 15-35 เนี่ยไม่คุยเรื่องปรัชญาของชีวิตเนี่ย เด็กคนนั้นจะเริ่ม เด็กเหล่านั้นจะ อยู่ในกระแสของโลกโดยทั่วๆไปจะมีจำนวนหนึ่งที่เด็กยังแบบชอบแต่งตัว ชอบเฮไปไหนไปกัน ชอบที่จะมีชีวิตอยู่ในกลุ่มของคนรุ่นเดียวกัน อันนี้จะมีจำนวนเยอะแต่มันเริ่มมีกระเด็นใช้คำว่ากระเด็นแล้วกันในจำนวนเยอะเนี่ยมันเริ่มมีกระเด็นเด็กอายุขนาดเนี้ยเริ่มกระเด็นมาสนใจเรื่องปรัชญาชีวิตโดยเฉพาะเด็กในโลกตะวันตกสนใจมากในเรื่องคำสอน ของคนที่เขามองเห็นว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อจิตใจของคน เช่นเขาเริ่มสนใจว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรพระพุทธเจ้ามีอิทธิพลต่อจิตใจของคนเหลือเกินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เริ่มเข้ามาศึกษา มากขึ้น มากขึ้นขนาดที่เรียกว่าเราจะมองเห็นว่าเขามีกลุ่ม เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งการทำงานนะคะแม่มีอาสาสมัครเยอะถ้าคนที่ทำงานเนี่ยไม่พูดเรื่องภาวนาเลยนะ การทำงานนั้นอาจจะยังเป็นการทำงานที่เป็นอาสาสมัครแต่ยังเป็นงานที่ไม่ทำให้คนทำงานนั้นรอด เป็นอาสาสมัครที่ไม่รอด รอดจากความขุ่นมัว ก็มีอาสาสมัครจำนวนเยอะมากที่อยากจะมาโดยไม่สนใจธรรมะกับที่สนใจธรรมะแล้วเริ่มมองดูว่างานที่เขาได้แบ่งปันออกไปจากศักยภาพที่เขามีอยู่นั้นมันต้องกลับมาขอบคุณงานไม่ใช่เป็นอาสาสมัครตัวกลางใช่ฉันมาช่วยฉันมาช่วยเวลาใครเดินมาหาแม่แล้วมาบอกว่าเนี่ยหนูจะมาช่วย แม่ก็เอ็นดูมากเลย ต่อไปมันเริ่มเดินกลับมาบอกไหมว่าขอบคุณนะคะที่ให้หนูได้ทำงานเพราะว่างานเนี่ยมันช่วยหนูมากเลย มันพลิกไงคะพอตัวตนมันเล็กมันเริ่มพลิกไงคะอย่างเช่นคราวที่แล้วเนี่ย เพลงดาบไร้สายอ่ะ ว่าวเนี่ย ไปเป็นโปรดิวเซอร์ตอนที่ไปทำรายการที่อินเดีย ยังไม่ได้นำออกอากาศเข้าไปเป็นโปรดิวเซอร์เป็นอาสาสมัคร เป็นโปรดิวเซอร์คนนี้เขียนหนังสือขายดีมาก ฉบับนี้ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องแม่เอาไว้ด้วยเหมือนกัน วันที่เราออกจากสนามบินเนี่ย แม่ก็พูดกับเขาว่า วาว วาวไม่ต้องคิดอะไรมากนะวาวทำงานอย่างคนที่ รักษาความสุขเล็กๆในการทำงานเอาไว้เรื่อยๆ แล้วงานจบวันสุดท้ายวาวจะมาขอบคุณงานเองละ แล้ววันสุดท้ายเขาบอกจริงๆค่ะวันสุดท้ายเนี่ยเราเปิดเผยความในใจของทีมงานที่ไปทำรายการนี้แหละชีวิต วาวเนี่ยมาบอกว่าคุณแม่ ขอบคุณจริงๆค่ะ ที่ให้ได้มีโอกาสมาทำงานธรรมะ เพราะว่า ทุกขั้นตอนของการเตรียมงานเนี่ย มันต้องใช้ธรรมะทั้งสิ้นเลย เหมือนอย่างอุช่อผกาก็เหมือนกัน ตอนนี้หายหน้าไปเพราะไม่ค่อยได้ มาอัดรายการเพราะรายการมันหยุดลงนะคะเราก็ยังห่วงใยและเตือนกันเสมอณวิธีการเนี่ยนะคะจะเห็นว่าคนที่มีธรรมะหรือไม่ก็คือ 1. ทำงานแล้วตัวกลางขึ้นยกหูชูหางมากขึ้นหรือทำงานแล้วตัวเล็กลงแต่งานใหญ่ขึ้น2 สเต็ป ใครที่ทำงานแล้วตัวเล็กลงคนนั้นงานจะใหญ่ขึ้นงานจะกว้างขึ้นแล้วจะทำงานบวกกับคนอื่นได้อย่างมหาศาลงานจะมี อิทธิพลต่อสังคมโดยรวมมากขึ้นเพราะตัวตนเล็ก แต่คนที่ตัวตนใหญ่ทำแล้วคนนู้นต้องรู้ว่าฉันทำคนนี้ต้องรู้ว่าต้องทำอย่างนี้เพราะฉันเก่งกว่ายกหูชูหางพวกนี้นะคะตัวจะใหญ่แต่งานจะ เล็ก ก็ดูรู้ว่าใครทำงาน แล้วงานมันสอนอะไรนี่เป็นต้น ก็เด็กวิศวะเนี่ยโตแล้วไม่ยากหรอกค่ะแต่อย่าไปพร่ำกับเขาแล้วกัน เขาจะเบื่อ เด็กๆมันจะเบื่อเนี่ยแม่สะกิดอยู่เรื่อยเลยฟังสะกิดอยู่ฟังมันก็นั่งอยู่ค่ะแต่ไม่ฟังอะค่ะมันเบื่อ แต่ถ้าเผื่อเราเข้าใจเด็กๆนะ เด็กๆก็บอกว่าไปนั่งอยู่ตรงไหนก็ได้ลูกบางคนไม่ต้องเข้ามาที่ธรรมศาลาเนี่ยหรอกลูกไปเหอะไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้บางคนไปฟัง เสียงนก วันนี้เดินเข้าไปเสียงนกชัดมากเลยแม่เดินเข้าไปแรกเสียงนกชัดมาก เราก็ต้องขอบคุณนกเลยเพราะนกมันเตือนให้เรากลับมาอยู่ที่ลมหายใจ เราฟังเสียงทุกเสียงได้นะคะเป็นธรรมะทั้งหมดละค่ะ ฟังเสียงทุกเสียงแล้วกลับมาดูแลใจของเราเสียงนั้นก็เป็นธรรมะเสียงคำสั่งให้เราไปทำงานเนี่ยเหมือนเป็นธรรมะอย่างหนึ่งที่จะทำให้เรากลับมาดูแลใจทำไม่ได้ก็เปิดเผยว่าทำไม่ได้และต้องขอความร่วมมือที่จะให้คนที่มีภูมิรู้ภูมิธรรมมากกว่าเราเข้ามาทำแต่เราจะขออาศัยเรียนรู้ไปด้วยมันก็ไม่ได้เป็นคนกระด้างใช่ไหมคะมันเปิดเผยอย่างนี้เป็นต้น เหลืออีก15นาที มีใครที่อยากจะถามสดไหมคะคำถามหมดแล้วจากคำถามที่อยู่ในโต๊ะนี้ค่ะ คนที่จะตัดใจจากผู้ชายตัดใจได้ยังไม่รู้ตอบหรือยังเนี่ย ยากไหมเด็กๆเรื่องตัดใจจากผู้ชายที่เจ้าชู้เนี่ย ใครเคยมีประสบการณ์ค่าลองแลกเปลี่ยนสิ ใช้วิธีการง่ายๆก็คือว่า ยังมองเขาอย่างเข้าใจ เราอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานภาพที่เป็นคนที่เรา อาจจะอยู่ใน ภาวะของการเป็น เพื่อนอยู่ได้แต่ไม่ต้องเป็นแฟนไม่ต้องเกลียด รักกันแล้วมันหงุดหงิดมากนักเป็นเพื่อนกันก็ได้ ถ้ารักกันแล้วมันหงุดหงิดนะพอรักกันมันก็มีของฉันของเธอ พอเริ่มมีของฉันของเธอนะคะเตรียมตัวได้เลยค่ะ ถ้าของฉันมันไม่เป็นอย่างที่ฉันอยากให้เป็นมันเป็นไงคะ ช่วยตอบค่ะเป็นยังไงคะ ทุกข์ ถ้าเป็นของฉันแล้วมันไม่เป็นอย่างที่ฉันอยากให้เป็นมันเป็นทุกข์แล้วหนูเชื่อเถอะอย่าไปบังคับใครให้มันเป็นอย่างเราเลย เขาก็ไม่สุขแล้วหนูสุขเหรอคะที่จะเห็นคนที่เรารักไม่สุขอ่ะ เรารักกันอย่างเงี้ยเราเห็นเขาเนี่ยไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้ เราเป็น แล้วเขาก็ฝืนๆเขาจะอดทนกับเราได้สักระยะหนึ่งนะเขาจะเสแสร้งเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นสักระยะหนึ่งแต่ว่าถ้าเขาไม่เข้าใจเขาก็จะเป็นอย่างที่เขาเป็นนะคะ แล้วเราก็เริ่ม อยากให้เขาเป็นน่ะ คราวนี้เราก็เริ่ม แบบตีกรอบมากขึ้น แล้วพอเราเริ่มขีดวงมากขึ้นมันก็อึดอัด แล้วในที่สุดความรักก็เป็นความเกลียดนะคะ น่าเสียดายการสูญเสียเพื่อนดีๆหนึ่งคนเนี่ยน่าเสียดายนะลูกแม่สอนเด็กๆแม่เสมอเลยว่า เด็กๆการสูญเสียคนที่ดีหนึ่งคนไปจากเราหรือคนที่รักเราเนี่ยถือเป็นการขาดทุนทั้งชีวิตเลยนะลูก คบกับใครอ่ะ รู้จักใครอ่ะโดยเฉพาะมีเพื่อนดีๆสักคนหนึ่งเนี่ย ให้เห็นคุณค่าของการเป็นเพื่อนเลยนะคะ เพื่อนมีค่าเมื่อปัญหาเกิดนะลูก การสูญเสียคนที่เรารู้จักดีๆไปแล้วเราก็พูดว่าไม่เป็นไรต่างคนต่างไปต่างคนต่างเดินก็แล้วกัน แล้วเราก็หันหลังชาตินี้อย่าได้เจอกันอีกเลยเหงา เราอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตคลุกคลีกันเหมือนเดิม ต่างคนต่างมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต แต่ก็ให้ระลึกถึงกันด้วยความ เป็นคนที่เคยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไว้ รู้จักถนอมความรู้สึกดีๆอย่างนี้เอาไว้นะคะ คนที่เราเคยให้ความ ใส่ใจอย่างเต็มที่กับเขาถึงแม้ว่าเขาจะเปลี่ยนไปบ้างเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะชั่วทั้งหมดนะคะ เขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์กับเรา มันก็บอกแล้วว่า เราเป็นเพื่อนกันก็ได้ดีกว่าที่เราจะต้องมา ดึงกันไปดึงกันมาแต่ในความเป็นเพื่อนนี้ก็ยังมีความเอื้ออาทรรู้จักที่จะยังเคารพซึ่งกันและกัน เด็กๆสมัยนี้เมื่อผิดหวังกับความรักแล้วก็จะทิ้งทุกอย่างในชีวิต โดยเฉพาะเด็กวัยรุ่น อย่าพูดถึงเรื่องการฆ่ากันในหน้าหนังสือพิมพ์เลยมีอีกหลายคดีที่ฆ่ากันแล้วไม่เป็นข่าว อันนั้นน่ะยังน้อยกับการฆ่ากันแบบตายทั้งเป็นนะ ที่เยอะมากและทารุณ มากกว่าการตายแบบชนิดที่แบบฆ่ากันตายก็คือตายทั้งเป็นนะคะ อีกเยอะเลยที่ไม่เป็นข่าว เสียดายลูกแล้วอยู่ในพลังที่กำลังโตทั้งหมดที่พ่อแม่เลี้ยงมาเนี่ยทุ่มเทมาเลยแล้วเสร็จแล้วพอมาผิดหวังกับความรักที่เปราะบางและไม่เข้าใจเพียงนิดเดียว แม่ก็ เหมือนกับสูญเสียลูกทั้งหมดไปเลยอย่างเงี้ยเด็กๆต้องระวังเรื่องความรัก มีคำถามอีกไหมคะ คนนี้มาทำไมลูก ใครบังคับมาไหมคะ หนูมาเองเหรอคะ เขาตำรวจเขาเล่าให้แม่ฟังแม่ก็จะมีแบบเพื่อนเยอะก็จะต้องถามสถิตินะจากเพื่อนหญิงจากองค์กรต่างๆ เขาบอกว่าผู้ชายที่คอยจะจ้องหรือว่าคนร้ายผู้หญิงเดี๋ยวนี้มีผู้หญิงเยอะแก๊งผู้หญิงที่คอยจะจ้องเนี่ยเขาจะดูหนึ่งเด็กคนไหนที่นั่งเหงา ตามป้ายรถเมล์ ฮะตามป้ายรถเมล์ไปดูหน้าโรงเรียนแล้วดูว่าเด็กคนไหนเหงาประกบเลยค่ะ บางลัทธินะคะ บางลัทธิเนี่ยเสนอเงื่อนไขให้เช่นเด็กบางคนเนี่ยเขาต้องการอะไรจะให้สิ่งที่ต้องการก่อน แล้วก็ไปจัดแคมเปญไว้ในลัทธิของเขารอและให้เปลี่ยนศาสนาเลยค่ะ อันตราย เรากำลัง เหยียบซ้ำคนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือแล้วเอาผลประโยชน์จากเขา และที่สำคัญก็คือลูกเรามันรู้เท่าไม่ถึงการ ในบ้านไม่มีใครดีกับเขาเลยครูก็ไม่เข้าใจเขาแถมเพื่อนก็ยังมีเงื่อนไขมากมายแล้วเจอใครสักคนหนึ่งเหมือนอัศวินมาเลยอย่างเงี้ย ดีทุกอย่างเลยดูอบอุ่นดูห่วงใย ดู take care เสร็จสิ มันก็น่าอยู่แล้ว เด็กๆบางทีเรามองเห็นลูกหลานมันนั่งอยู่เฉยๆพ่อเดินไปลูบหัวหน่อยนะ พ่อเดินไปลูบหัวหน่อยแม่อาจจะทำอะไรอร่อยๆแล้วตั้งไว้เขียนโน้ตบอกว่าลูกกินเสร็จแล้วถ้าอิ่มแล้วยังนอนไม่หลับคิดอะไรแม่เป็นเพื่อนคุยนะคืนนี้ เนี่ยค่ะ ทำอะไรก็ได้ค่ะให้เขารู้ว่า มีคนเห็นเขาเวลาที่เขาทุกข์ ไม่ใช่คนจับผิดเขาเวลาที่เขาทุกข์ อย่าให้เด็กๆรู้สึกว่าพ่อแม่กำลังจับผิดเขาเวลาที่เขากำลังทุกข์มันไม่มีประโยชน์ค่ะ แต่ขอให้รู้ว่า เขาจะมีเพื่อนร่วมทุกข์ เวลาที่เขาทุกข์ เด็กๆไม่ไปไหนหรอกค่ะมีแค่นี้ไม่ไปไหนหรอก จริง อย่าไปทำให้ลูกมันไม่มีที่ไปอ่ะ เนาะฝากหน่อย เอายายหนูเลยนั่งร้องไห้เลยคุณยายพูด แต่นี่เชื่อคุณยายนะ ถ้าแม่กับพ่อหนูรู้ว่าหนูมาที่นี่พ่อแม่จะอุ่นใจ เราเป็นเครดิตให้หนูได้ลูก3 คนน่ะ ฉันส่งเธอกลับบ้านนะ ขอบใจ ที่เธอรักตัวเองมากขึ้นขอบใจแม่ที่มานั่งเป็นเพื่อนลูก ขอบใจแม่ที่มา ปฏิบัติกับลูกโคสิตต้องไปขอบคุณแม่นะลูก แม่มารับลูกเหรอ เปล่า มาเยี่ยมยังไม่กลับอยู่อีก2 วัน อ๋อไม่เป็นไรฉันเลี้ยงได้ ก็ยังดีแม่มาเยี่ยม แม่กลับบ้านต้องไปสร้างอาณาจักรแห่งความสุขนะ คุณแม่อย่ามาเยี่ยมอย่างเดียวคุณแม่ต้องกลับไปและทำบ้านให้เป็นอาณาจักรแห่งความสุข อย่าให้บ้านเป็นอาณาจักรแห่งความทุกข์เราไม่เคยรังเกียจเด็กๆเลยนะคะ แล้วเรายังรู้สึกด้วยซ้ำไปต้องขอบคุณเด็กที่เลือกที่จะคุยกับเราทุกเรื่องนี่ยังไม่ได้คุยเลยนะเนี่ย ลูกชายคุณแม่นี่ยังไม่ได้คุยเลยแทบจะไม่ต้องคุยด้วยและฉันมองเลยว่าเขาเป็นคนที่มีศักยภาพอยู่ในตัวถ้าสื่อสารกันรู้เรื่องเลยนะคะ มีความรับผิดชอบด้วยเพราะพูดหนเดียวเลยว่าขออย่าให้เห็นนั่งเป็นกองเนื้อในพูดกับเขาเท่านั้นน่ะ ขอให้แสดงศักยภาพว่าตัวเองจะทำอะไรให้ฉันเห็น ใน 2-3 วันนี้เพื่อเราจะได้รู้จักที่จะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วเขาก็พลิกเลยค่ะ พลิกเลย เวลาที่เด็กๆมาที่นี่เนี่ยนะคะเราจะใช้วิธีการอย่างหนึ่งนะคุณแม่ เราไม่พร่ำสอนอ่ะ แต่เราชวน แล้วเราก็เป็นคนทำงานไม่เคยอยู่อย่างไร้สาระเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆจะเห็นตัวอย่างอย่างหนึ่งก็คือเราไม่เคยมีเวลาไร้สาระ ไม่ทำนี่ก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นความอย่างน้อยก็คือ มันเป็นความก้าวหน้าของเราอะ ไม่ปล่อยตัวนั่งเงอะงะเสียเวลาย้ำทำไมก็ทำกับฉันนั่งบิดผ้าเช็ดหน้าแล้วก็ทำไมทำไมอย่างเงี้ยไม่อะ ไม่มี จะไม่ให้เด็กๆทำอย่างนี้แต่จะบอกเลยนี่ ช่วยหน่อยได้ไหม ตรงเนี้ย มันมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ถ้าเผื่อมันมีใครไปช่วยทำให้มันเรียบร้อยกว่านี้แล้วเราจะไม่ต้องเข้าไปทำตรงนี้มากนักเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ทุกคนก็จะเต็มมือหมดเขาก็จะเข้าไปช่วยแล้วเขาก็จะไปเรียนรู้กับตรงนั้นเองอะค่ะให้งานลูกบ้าง แล้วก็เคารพในงานของลูกบ้างอย่าเอามาตรฐานของเราตัดสิน สิ่งที่ลูกทำแล้วบอกว่ามันไม่ดี แค่ลูกเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดีกว่านี่เคยทำคราวที่แล้วแม้แต่นิดเดียวคุณแม่ต้องมีพรหมวิหารสี่ในเรื่องของมุทิตาจิตทันที แม่คือพรหมของบุตรมุทิตาจิตคือชื่นชมยินดีเช่นมาเยี่ยมเขาแทนที่จะบอกว่าแกเป็นยังไง ก็บอกว่าแม่ดีใจนะอยู่ได้3 วัน อย่างน้อย3 วันนี้หนูอยู่ได้อย่างเป็นที่รักของเราด้วยนะ เขาเป็นที่รักของเราด้วยนะคะเพราะเขาช่วยเราทำเลยนะคะทันทีที่เขาได้งานเนี่ยเขาก็ช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมุทิตาจิตต่อลูกของเราที่มันเปลี่ยนแปลงแม้แต่ขณะจิตเดียว และต้องกรุณาอย่างลึกซึ้งในกรณีที่ลูกของเราอาจจะยังไม่เปลี่ยนแปลงถ้าสมมุติว่าลูกยังไม่เปลี่ยนแปลงคุณแม่กลับไปลูกยังไม่เปลี่ยนแปลงกรุณาก็คือการให้โอกาสอยู่ตลอดเวลาที่จะชวนกันนะคะชวนกัน คุณแม่จะได้ลูกชายคืน มีหลายคนนะ ทอดทุละตอนโอกาสทองตอนนี้ เด็กเนี่ยเวลาที่เขาผิดพลาดเนี่ยถือเป็นโอกาสตีเหล็กให้ร้อนเลย ใครที่กำลังโอบกอดลูกและเห็นลูกกำลังผิดพลาดนะให้นึกถึงว่าตัวเองกำลังเป็น คนที่กำลังจะทำให้เกิดอาวุธได้ อย่าซ้ำเติมแต่จงทำให้เห็นเขารู้จักมีสำนึกและเห็นโทษสิ่งนั้นแล้วเราจะได้ลูกคืนเป็นอาวุธชั้นดี นี่ไม่ได้ถามโรงเรียนส่งมาเพราะอะไรเจ้าคนโตเนี่ย ภาคภูมิใจอะไรในตัวลูกบ้างคุณแม่ มีไหม มีไหมคะมีอะไรคะคุณแม่ แม่มองลูก เอามากระซิบซิมีไหม อะไรคะ ภาคภูมิใจในตัวลูกของเราตรงไหนล่ะคะ ไม่ต้องภาคภูมิใจก็ได้รักเขาตรงไหนอะ เพราะรักเขาที่เป็นลูก แม้กระทั่งเขาไม่น่ารักก็ยังรักเขาเหรอคะ ทำไมล่ะคะ ไอ้หนุ่มหัวเราะเลย ไอ้หนุ่มหัวเราะเลยค่ะ แม้เขาไม่น่ารักก็ยังรักเขาเนี่ยทำไมล่ะคะ เพราะคุณแม่มีความสุขที่ได้รักลูกหรือเปล่า แค่นี้แหละ ก็มีความสุขที่ได้รักอะเนาะเด็กๆฟังไว้นะคะ ฟังไว้ลูก เราก็คุยกันพอประมาณถึงเวลาพักดื่มน้ำ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ